อ้าวมาแล้วชมรมเรานะครับสารพัดช่างเราก็จะทำการ test นะครับเรื่องของไดชาร์จนะอ้าวมาทดสอบไดชาร์จมีสี่ลูกวันนี้เวลามันน้อยจะ test ให้ดูแค่ลูกเดียวตัวนี้เป็นยี่ห้อของนิสสันนะเนี่ยเห็นนิสสันนะครับนิสสันมันจะมีขั้ว L กับขั้ว S สองขั้วง่ายๆเลยเนี่ยขั้วปลั๊กมันคือนี้นะครับตัวนี้เป็นตัว L ตัวนี้เป็นตัว S รู้ได้ไงว่าตัว L ตัว S เราดูสัญลักษณ์ปลั๊กมันมันจะมีสัญลักษณ์เนี่ยเป็นเดือยอย่างนี้ นะครับ L ก็คือหลอดไฟ S คือสวิตช์ไฟเข้าเลี้ยง นะแต่เราไม่มีสวิตช์เรามีแต่หลอดไฟนะเราจะทำการ test เราต่อขั้ว L เข้าไป ใส่ L เข้าไป โอเคเอาแบบง่ายๆเลยนะ ใส่ขั้ว L เข้าไปเนี่ยขั้ว L เส้นเล็กใส่ขั้ว L เสร็จปั๊บนะเราก็จะต่อขั้วอะไรครับอ่าขั้วสวิตช์ต่อเข้าไป ขั้วสวิตช์ตัวนี้เราไม่ได้ผ่านสวิตช์เราก็ยิงตรงไปเลยครับ ยิงตรงไปไหนเข้าขั้วบวกของแบตเตอรี่อ่าขั้วบวกแบตเตอรี่นี่ขั้วนี้ อ่าขั้วบวกแบตเตอรี่ปั๊บพันเข้าไปเลย เนี่ยเรียบร้อยแล้วนะขั้ว L ส่วนขั้ว L เข้ามาแล้วอีกหลอดไฟของขั้ว L นะเนี่ยของหลอดไฟเนี่ย อีกตัวเนี้ยก็ต่อตรงตามหลักมันต้องผ่านสวิตช์เราก็มาใส่เข้าที่อะไรครับ อ่าขั้วบวกของแบตเตอรี่ที่มันจะไปนะดูง่ายจับไปดีนะขั้วบวกนะเข้าไปในแบตเตอรี่แล้วลบยังไม่ได้ต่อนะครับบวกไปแล้วนะเนี่ย กลุ่มนี้เป็นบวกเลยพอบวกเสร็จแล้วปุ๊บ นะครับหลอดไฟเข้ามาอยู่ในช่วงนี้ต่ออย่างนี้เลย L เข้าบวก นะครับสวิตช์นี้นะครับเป็นตัว S เนี่ยก็เข้าขั้วบวก นะต่อไปขั้วลบล่ะขั้วลบผมลงกาวเนี่ย ตามหลักมันต้องเส้นใหญ่ๆอย่างนี้เราลบลงกาวเป็นการสาธิตลบไปลงกาว ลงกาวจะเกิดอะไรขึ้นนะมีไฟสว่างเกิดขึ้นอ่ะ พอไฟสว่างเกิดขึ้นก็ทำการล็อกเลย เพื่อทำการ test ว่าไดชาร์จเราเนี่ยเสียไหมดีไหมการต่อต่ออย่างนี้นะ นะอันนี้จะหมุนด้วยความเร็วถ้าหมุนด้วยความเร็วหลอดไฟนี้จะต้องอะไรครับ อ่าดับอ่าจะจะหมุนยังไงอ่าจับไดชาร์จด้วย มาจับไดชาร์จก็ อ่าจับไว้อาจารย์จะทำการหมุน อ่าจะหมุนโอเค ก็จะอาศัยสว่านแล้วเนี่ยเห็นเห็นเห็นไหมนะเห็นหลอดไหม เห็นหลอดไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนเปลี่ยนตัวนี้เปรียบหนึ่ง มันไม่แน่นปั๊บเข้าไป อ่ะ ใช้มิเตอร์จับดูกระแสไฟด้วย ตั้งค่า ดี ซี ดี ซี ปั๊บอ่าเอา คุณแหนมจับนี่อ่าเอาตอนนี้วัดค่าแบตเตอรี่เท่าไหร่ แดงบวกดำลบเอานี้ขึ้นมาคุณแหนมให้เพื่อนเห็นอ่าเห็นหรือยังกี่โวลต์
สิบสองครับ
อ่าสิบสองโวลต์เห็นนะ อ่าสิบสองโวลต์เท่ากัน สิบสองโวลต์จุดสามอ่าจิ้มไว้จิ้มไว้นิ่งๆนะ อ่าไม่ช็อตไม่ดูดอ่าอาจารย์ก็จะหมุนไดนะจับดีนะก็ ตอนนี้เครื่องยนต์สตาร์ทเครื่องยนต์นะครับปึ๊บหลอดไฟดับเห็นไหม หลอดไฟดับปุ๊บระบบไฟชาร์จชาร์จกี่โวลต์ อ่า ชาร์จดีไหม อันนี้เราดับเครื่องอ่าเครื่องยนต์หยุดดับแล้วก็หลอดไฟมันจะสว่างเห็นไหมหลอดไฟจะจะสว่างเมื่อเราสตาร์ทเครื่องยนต์หลอดไฟจะดับอีกรอบหนึ่งนะครับ เห็นไหม ไฟไฟขึ้นกี่โวลต์ขยับมาหากล้องนะ ฮะ อ่าสิบสี่โวลต์ เนี่ย หลอดไฟสว่าง เห็นไหม ง่ายไหมอ่ารอบหน้ามาให้ฝึกการต่อสองเส้นแบบนี้สองพินนะแล้วก็สี่เส้นสองเส้นสองเส้นแล้วมีรุ่นสามเส้นให้ดูอีก อันนั้นจะขาดโอเคนะ
โอเคครับ
อ่าไปกลับบ้านได้ เย้ ลองไหมดูไหม